ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LEGENDREINY นะครับและในคลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำ ปืนนะครับ ปืนหนึ่งที่ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะเก็บ EXP นะครับในช่วงต้นช่วงปลายนะครับ ก็เราจะใช้ปืนอะไรดีนะครับ ที่แบบ เริ่มต้นเลยนะครับ เราแรงศูนย์อย่างเงี้ยเราจะใช้ปืนอะไรนะครับ ก็ ผมก็จะแนะนำเสมอนะครับว่าถ้า เพิ่งเริ่มนะครับ ให้ใช้เป็นปืน Colt LMG อันนี้นะครับ อันนี้เลย นี่ครับ Reset สมมติผมสมัครมาใหม่นะครับ ผมใช้มีเงิน0 บาทนะครับ ผมก็ เล่นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วปกติมันจะซูมแบบนี้นะครับ มันจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับความถนัดของ ตัวผู้เล่นด้วยนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าเรา เพิ่งสมัครมาใหม่นะครับ แล้ว เราจะไปต้องเล่นปืนนี้นะครับ แนะนำนะครับว่าให้กดตัว T ครับ กดไปหนึ่งทีปุ๊บมันจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราซูมนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้ กดตัว T นะครับ มันจะเปลี่ยน สลับการเล็งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเล็งแบบนี้ดียังไง ในระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะครับ มันจะไม่ได้ดีดมากนะครับ แต่ระยะใกล้ก็มันจะมองง่ายด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ มันจะมองง่ายนะครับ เราก็ดูเส้นกระสุนเอานะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเล่นแบบนี้นะครับ ให้ดูเส้นกระสุนนะครับ แต่ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ อาจจะจับทางเส้นกระสุนได้ไม่เก่งนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะค่อยๆชินไปเองนะครับ บุ้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นปืนนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้หาของแต่งให้มันนะครับอย่างน้อยนะครับ ให้เป็น Green Laser นะครับ เบอร์โอเคนะครับ อย่างน้อยให้หาเป็น Green Laser อันนี้นะครับ ใส่ไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้มองง่ายนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความแม่นยำด้วยนะครับไอ้ Green Laser เนี่ย แล้วก็ของแต่งที่แนะนำนะครับว่า ใส่นะครับ optic เนี่ย optic ถ้าเกิดว่าเรากดตัว T นะครับ optic ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ มันอาจจะรก ไปนิดนึงนะครับ ก็ให้ใส่เป็น HK อันนี้นะครับ มันทำให้ไม่รกหูรกตานะครับ แต่ถ้าใครชอบเล่นแบบ scope นะครับ ถนัดเล่น scope แล้วก็แบบไม่รู้จะเล่น scope อะไรนะครับ ก็หา scope ที่ตัวเองชอบเล่นนะครับ Reflex อะไรอย่างนี้นะครับ Reflex Sight นี้นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็น EOTech 552 อันนี้ก็ได้นะครับ แต่โดยปกติผมชอบเล่นแบบไม่ใส่ scope นะครับ แบบชอบเล่นแบบกดตัว T เล่นนะครับ ส่วนที่จับนะครับที่จับเนี่ยที่จับผมจะชอบเล่นเป็นfolding grip นะครับ อันนี้นะครับ ชอบเล่นสุดแล้วนะครับ มันจะทำให้ไม่ค่อยดีดมากนะครับ ไม่ค่อยส่ายมากเท่าไหร่นะครับ โรเตอร์ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ติดเป็น green laser นะครับ กระสุนเป็นไปได้นะครับ ถ้ามีตังค์ นะครับ ก็เอามาซื้อกระสุนใส่นะครับ กระสุนอันที่ 2 ตรงนี้นะครับ มันจะช่วยเรื่องเจาะกำแพงได้ดีนะครับ ในบางครั้งนะครับ ที่แบบกำแพงมันหนาไปนิดนึงเราเห็นศัตรูนะครับ แต่ว่าเรายิงไปแล้วแต่มันยิงไม่ทะลุนะครับ เราก็จะสามารถที่จะยิงทะลุทำให้ฆ่าศัตรูได้ง่ายนะครับ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยระยะที่ระยะไกลมันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ มันจะเบานะครับ โอเคสำหรับปืนนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ลองไปเล่นดูกันได้นะครับ ส่วนจะมีปืนอะไรอีกในช่วงเริ่มต้นแล้วก็ที่ฟาร์มดีๆนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น รีวิวปืนเดียวปืนนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามัน ฟาร์มง่ายสุดแล้วนะครับโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ต้องรอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ